เงียบของคุณมันส่งผลอะไรต่อใจของเขาหรือเปล่าตอนนี้นะคะ มาดูกัน เป็นพลังงานรวมนะคะ อาจจะไม่ตรงกับทุกคน ขอให้เลือกรับแต่พลังงานดีๆนะคะ ความเงียบของคุณมันส่งผลอะไรต่อใจของเขาไหม ตอนนี้นะคะ ออกมาหนึ่งใบ สองดาบนะคะ มีผลอะไรต่อใจของเขาไหม สองดาบ หนึ่งเหรียญ สี่ไม้ สี่เหรียญ Wheel of Fortune ความเงียบของคุณมีผลอะไรต่อใจของเขาไหมตอนนี้ เขาบอกว่าไม่มีผลอะไรเลย เขาปิดกั้นคุณด้วยซ้ำ เขาบอกแบบนั้นนะคะ เหมือนว่าเขาเป็นคนที่ใจแข็งปากแข็ง เขาไม่ได้สนใจว่าคุณจะเงียบมากขนาดไหนในช่วงเวลานี้นะคะ แต่คุณรู้หรือไม่ว่าจริงๆแล้วเขาทั้งเป็นห่วง แล้วก็อยากกลับมา เขาคิดถึงคุณ คนคนนี้เป็นคนที่ปากแข็งแล้วก็ใจแข็งมากๆ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอีโก้นะคะ เป็นคนที่คิดว่าตัวเองทำแล้วถูกอ่ะ เขาจะทำในสิ่งที่เขาคิด ถึงแม้ว่าคุณจะมีเหตุผลของคุณอยู่ เขาก็ไม่ฟังนะ คนคนนี้นะคะ เวลาคุณกับเขาคุยกันด้วยเหตุผล เหมือนเขาจะเชื่อ เหมือนเขาจะฟังคุณแหละ แต่พอเวลาคุณกับเขาเกิดปัญหา เกิดประเด็นกัน เขาก็ลืมไปในสิ่งที่คุณกับเขาเคยคุยกันไว้น่ะ เวลาทะเลาะกันเราต้องทำยังไง ต้องปล่อยมือกันไหม หรือว่าเราต้องเคลียร์ใจกัน หรือว่าต้องปล่อยให้ใจของคุณกับเขาเย็นก่อน แล้วค่อยมาคุยกันประมาณนี้ เหมือนจะเข้าใจ แต่พอเกิดปัญหาจริงๆ คุณเงียบ เขาก็นิ่ง เขานิ่งกว่าคุณได้อีกค่ะ แต่ว่าเขาก็คิดนะ ไม่ใช่นิ่งแล้วไม่คิดนะ คิดนะคะ คิดว่าจะทำยังไงที่จะเข้าหาคุณ ที่จะกลับมาง้อคุณ เพราะตอนนี้พี่หมอเห็นความเป็นห่วงแล้วก็ความคิดถึงของเขาที่มีต่อคุณอะ คิดถึงมากๆเลย แต่ว่ามันรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ค่อนข้างที่ปากกับใจอะมันแข็ง ไม่อยากขอโทษก่อน ไม่อยากเข้าหาก่อนประมาณนั้นนะคะ แล้วเขาจะทนได้ไหมนะ ทนความคิดถึงได้ไหมนะคะ ความเงียบของคุณมีผลอะไรไหม เขาจะเข้าหาก่อนไหม เขาเข้าหาก่อนแน่นอนค่ะ เขาคิดถึงคุณนะ เขาจะทนไม่ไหว เขาจะเข้าหาคุณก่อนนะ เขาจะไม่กลัวปัญหานะคะ ในวันที่ ความอดทน กับความเงียบของคุณมันหมดลงอะ่ะ เขาจะไม่กลัวว่าคุณจะด่าจะว่าจะตำหนิอะไรเขาก็แล้วแต่เขาจะไม่กลัวนะคะ โห10ถ้วย10เหรียญนะคะทุกคน เขาอยากได้ ความรักจากคุณแล้วเขาบอกแบบนั้นนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่เวลาอยู่ด้วยแล้วคุณจะอ้อนเขา คุณจะคุยเก่ง คุณจะชวนคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้ ในวันที่คุณเงียบ คือมันนานแล้วคิดถึงประมาณนี้นะคะ อยากได้ยินเสียงคุณแล้ว เขาจะไม่กลัวค่ะ คำบ่นคำด่าของคุณอะเขาจะไม่กลัวนะคำถามต่างๆที่คุณ เตรียมตั้งคำถามไว้กับเขาอะเขาจะตอบคุณประมาณนั้นค่ะ